บอกเลยว่าสวยไม่เท่าจากที่เราดูตัวจริงนะ สวัสดีค่ะ พิมมี่ isuzu นะคะ วันนี้พิมมี่จะพามารีวิวรถเตรียมส่งมอบนะคะ คันนี้เป็นของน้องปุ้ยนะคะ คันนี้นะคะเป็นสี่ประตูยกสูงเกรด Z ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้สีเทาแลมโบค่ะ สีเทาใหม่ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เป็น Highlander นะคะ อย่างที่พูดมากันตลอดว่ากระจังหน้าก็เปลี่ยนไปนะปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแม็กอัลลอยของแท้จากโรงงานเลยนะคะ มือจับเป็นโครเมียมค่ะ แบบนี้ ฟิล์มเราติดให้เรียบร้อยนะคะ มีความเข้ม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่ความชอบของลูกค้าค่ะ ชอบความเข้มชอบสว่างอะไรก็ว่ากันไป อืม รอบคันประมาณนี้นะคะ ไฟท้าย Duo Sonic เอกลักษณ์ของเราค่ะ จะมีโลโก้ตัว Z ฝั่งขวานะคะ แล้วก็คำว่า Isuzu D-Max ฝั่งซ้าย แล้วติดสติกเกอร์ของ Isuzu กรุงเทพเซลให้ด้วยนะ แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อ่า กันชนท้าย two step นะคะ เหมือนเดิมเลย รุ่นนี้มีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะ มือจับด้านหลังก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน มีโลโก้คำว่า Highlander อยู่ตรงนี้นะคะ อืม กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลางตรงนี้ กุญแจมีสองดอกนะคะ เราจะให้คุณเราจะให้คุณลูกค้าทั้งสองดอกเลยนะ กุญแจหลักกุญแจสำรองนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กุญแจนะคะว่าใช้ได้ทั้งสองดอกหรือเปล่านะคะ ถ้าเรากดล็อก ไฟจะกระพริบเห็นไหมคะ กดล็อกไฟกระพริบหนึ่งครั้ง กดล็อกไฟกระพริบสองครั้งนะคะ อ่า ดอกที่หนึ่งใช้ได้นะคะ ต่อไปกุญแจสำรองตัวนี้ อ่า กดล็อก แล้วก็กดล็อกนะคะ นี่ใช้ได้ทั้งสองดอกเลยนะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจของ Isuzu กรุงเทพเซลให้ด้วยนะคะ สวยงามพรีเมียมมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะ กุญแจประตูนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งจากรีโมทกุญแจและไขตรงนู้นนะคะ อ่า เปิดรีโมทตึ๊บ เปิดเข้าไปค่ะ อ่า อันนี้เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีคำแนะนำว่าห้ามนะคะ ห้ามเลื่อนกระจกขึ้นลงเจ็ดวันนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อก ไม่ใช่ล็อกสิ ตัวนี้จะเป็นพับ พับเก็บไฟฟ้านะคะสำหรับกระจกมองข้าง แล้วก็มีปรับไฟฟ้านะคะ เลือกขวา เลือก เลือกฝั่งก่อนนะคะ เล็บซ้ายไหลขวานะ เซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีให้ครบทุกอย่างค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Z มี Cruise Control ฝั่งขวาแล้วก็ Multi Function ปรับลดเพิ่มเสียงนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ เลือกโหมดต่างๆได้ ปิดเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียง สามารถรับสายหรือว่าวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ แตรจะอยู่ตรงกลางนะคะ Cruise Control ใช้ง่ายค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับ ปรับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ก็คือหน้าหน้าปัดตรงนี้นะคะ หน้าปัดแสดงมาตรวัดต่างๆนะคะ รุ่นนี้เกียร์ธรรมดานะคะ หัวเกียร์จะเป็นแบบนี้นะคะ มีโครเมียมเพิ่มเข้ามาแล้วสำหรับตัว Z นะคะ มีทั้งหมด หก เกียร์ค่ะ เกียร์ R หรือเกียร์ถอยนะคะ เวลาลูกค้าจะเข้าเกียร์ถอยนะคะ ง่ายๆเลยนะ อุ้ยกล้องหมุน ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าจะต้องยกแหวนขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันไปที่เกียร์ R นะ ยกแหวนแค่นี้ค่ะ แหวนไม่หนักนะ แอร์นะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบมือหมุนแบบนี้นะคะ มีทิศทางแอร์ ทิศทางลมนะ แล้วก็จะมีพัดลม แล้วก็จะมีน้ำยาแอร์นะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องมองหลังค่ะ กล้องมองหลังจะขึ้น จะขึ้นให้อัตโนมัติเมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะคะ คอนโซลรถต่างๆนะคะ ก็จะเป็นหุ้มหนังแบบนี้นะคะ มีไฟฉุกเฉินตรงกลาง ที่สำคัญนะคะ เรามีปุ่ม ไม่ใช่ปุ่ม เรามีที่วางแก้วนะคะ ให้แทบจะทุกจุดนะคะ กี่จุดต่อกี่จุดก็ไม่รู้นะ อ่ะ ด้าน ด้านคนขับนะคะ แล้วก็มีฝั่งที่นั่งข้างคนขับนะคะ ด้านข้างด้วยนะคะ แล้วก็ตรงกลางด้วยตรงนี้ มีทุกจุดเลยนะคะ เบรกมือเป็นแบบดึงปกตินะคะ ตรงนี้ รุ่นนี้เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกนะ เดี๋ยวดึงขึ้นหน่อย อ่ะสแตมป์คูลแม็กมาเลยค่ะ ไม่ซับความร้อนนะคะสำหรับตัว Z เบาะหนังแบบนี้นะคะ ก็คือได้ออปชันเดียวกับ มิว เอ็กซ์ เลยนะคะ ลายเบาะสวยมากๆนะคะสำหรับตัวปี สองพันยี่สิบสอง เปลี่ยนเบาะมาแบบสวยงามมาก แล้วก็รุ่นนี้ยังเป็นปรับมืออยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการติดตัวไฟฟ้ามานะ ถ้าเป็นไฟฟ้าจะต้องเป็น แซด พี ขึ้นไปนะคะ แต่สามารถยกนะคะ ตัวนี้ก็คือปรับความสูงได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นปรับเอนนะคะ แอล ดี เอ ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีตัวปรับความสูงนะ ไปดูด้านหลังกันค่ะ รถ isuzu เรานะคะ เราจะมีสวิตช์ล็อกเด็กให้นะ นี่นะคะ ลูกค้ากดตามลูกศรนะคะ ลูกกดตามลูกศรเลย ถ้ากดล็อกอย่างนี้ แสดงว่าล็อกเด็กทำงานนะคะ ไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้นะคะ เพื่อเพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับบ้านที่แบบมี เด็กกำลังซนนะคะ เล่นประตูนะคะ ถ้าล็อกตรงนี้ ตรงนี้จะทำงานไม่ได้นะคะ ก็คือกดไปมันก็จะฟรีอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะทำงานได้นะคะ แต่ถ้าเราล็อกตรงนี้นะ เปิดไม่ได้ข้างในก็จริง แต่ข้างนอกสามารถเปิดได้ปกติอะไหนเดี๋ยวเราลองล็อกดู ล็อกปุ๊บนะคะ อันนี้ก็คือล็อกล็อกเด็กให้แล้วนะ แต่ว่าเรายังเปิดประตูได้ปกตินะคะ เอามาดูด้านใน ด้านในเนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะมีแอร์หลังแล้วนะคะสำหรับตัว Z มีแอร์หลังให้ พร้อมกับมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องวางของอเนกประสงค์ด้วยนะคะ ผ้ายางรองพื้นอะไรเราใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะ ด้านหลังมีที่ใส่เอกสารนะคะ นี่นะคะ ลายเบาะ เบาะลงมาอ่ะวิธีการพับเบาะเราพับได้สอง สองวิธีนะคะ ก็คือแบบแรกดึงตรงนี้นะคะ มันจะมีที่ให้ดึงตรงนี้ ก็คือพับเป็นหกสิบสี่สิบด้านนู้นพับขึ้น ด้านนี้ก็พับขึ้นนะคะ อันนี้แบบนี้นะคะ มีห้องแห่งความลับให้ลูกค้าด้วย จะพาปีนละ จะมีเชือกอยู่ตรงนี้เนี่ยเชือกซ่อนอยู่ นี่ค่ะ เราดึงสลักมานะคะ แล้วก็ มันจะต้องไปพับฝั่งโน้นอะ ได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือพับ พับลงมาแบบนี้ อันนี้ใช้ในกรณีที่เวลาเราขนของแล้วเราไม่อยากให้เปียก แล้วเราก็ไม่อยากเปื้อนเบาะด้วยนะคะ เราก็พับเบาะลงมาแบบนี้ได้เลย เอาแม่แรงก็อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ
Wow. Nope.